นายกรกฎชยุตรารัตน์สหกรณ์จังหวัดชัยนาทมอบหมายให้เจ้าหน้าที่กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สองสำนักงานสหกรณ์จังหวัดชัยนาทลงพื้นที่เพื่อติดตามเกษตรกรที่ผ่านการอบรมโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านติดตามการนำความรู้ที่ได้จากการอบรมไปปรับใช้ในพื้นที่การเกษตรของตนเองโดยลงพื้นที่การเกษตรของคุณสร้อยทองบุตรดางามณอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทพื้นที่ของคุณสร้อยทองนั้นมีทั้งสวนส้มโอมะม่วงกล้วยเพาะเห็ดรวมถึงพื้นที่นาโดยคุณสร้อยทองกล่าวว่าหลังจากอบรมพัฒนาความรู้ได้นำความรู้มาใช้ปรับใช้ในที่นาของตนเองมีการปรับปรุงสูตรปุ๋ยให้เหมาะสมกับพื้นที่ส่งผลให้มีผลผลิตต่อไร่เพิ่มขึ้นมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกทั้งยังมีโอกาสนำเงินทุนที่ได้จากการกู้เงินโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านในอัตราดอกเบี้ยต่ำจากสหกรณ์ไปต่อยอดการเกษตรของตนเองโดยนำไปใช้ในการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อใช้ในระบบน้ำที่สวนส้มโอของตนเองทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายและลดเวลาในการใช้แรงงานคนผู้ใดสนใจสามารถอุดหนุนส้มโอได้ที่สวนตาหยิบยายจุกอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก สอง หก
ค่ะก็ได้มีโอกาสไปศึกษาดูงานค่ะที่สหกรณ์ลานสักที่อุทัยธานี อ่าก็ตอนนั้นได้ได้ อ่าแนวทางการใช้ปุ๋ยการผสมปุ๋ย โดยของเราจะ ผสมปุ๋ยใช้เอง ก็สูตรที่ใช้อยู่ประจำเลยที่ได้มาจากที่นู่นก็คืออ่าสามสิบสิบสิบเราจะใช้ครั้งแรกพอครั้งที่สองจะใช้เป็นสูตร อ่ายี่สิบสิบยี่สิบแล้วก็คือผลผลิตมันจะได้เพิ่มขึ้นมากค่ะ จากตอนแรกอะประมาณ อยู่ประมาณห้าสิบประมาณห้าสิบถังต่อไร่พอเราเปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยก็ได้แปดสิบขึ้นแปดสิบกว่ากว่าถังอะค่ะก็คือแปดร้อยกว่าโลต่อไร่